สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรอินทรีย์ก้าวไกลก็จะนำวิธีการดูแลมะยงชิดนะครับ ช่วงฤดูหน้าแล้งเราจะทำยังไงให้ พืชผลของเราต้นไม้ของเรารอดพ้นผ่านฤดูแล้งนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่คือต้นมะยงชิดนะครับ อายุประมาณ ลงดินไปแล้วประมาณ 3 เดือนหรือ 4 เดือนนั่นแหละครับ ขั้นตอนในการดูแลนะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นเดือนพฤศจิกานะปลายเดือนพฤศจิกาใกล้เดือนธันวาแล้ว พื้นที่สังเกตง่ายๆก็ หน้าดินก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีระบบน้ำนะครับ เราจะทำยังไงให้ ต้นไม้ของเราอยู่รอดได้นะครับ วิธีก็คือขั้นต้นเลยนะครับ ดูตามภาพนะครับ นะหลังจากที่ เราได้ดูไปก็คือเราต้องกำจัดวัชพืชนิดนึงนะฮะรอบๆต้นกำจัดวัชพืชเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ดูแลวัชพืช รอบๆต้นออกให้หมดนะครับอย่าให้มีนะครับ ตรงนี้เพื่อถ้าหากมีมันก็จะไปแย่งน้ำนะครับ แย่งอาหารจากต้นพืชของเราได้นะครับ เคลียร์ให้ออกให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ เคลียร์วัชพืชออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ใช้ เครื่องมือของเรานะครับ เครื่องมือการเกษตรของเรานะครับ คือกระจอบนั่นแหละ ขุดหลุมให้รอบนะครับ ขุดเป็นร่องนะครับ ให้รอบๆต้นเลย ขุดให้ห่างต้นนิดนึงนะฮะอย่าไปชิดต้นมากนะครับ เดี๋ยวอาจจะโดนรากของพืชเราได้นะครับ ขุดเป็นร่องให้เรียบร้อย อาจจะ ดินที่ขุดนะฮะอาจจะเอาไว้ ด้านในนะฮะไว้ในรอบๆต้นก็ได้นะฮะไม่ต้องเอาไว้ข้างนอกแบบผมก็ได้นะฮะแต่ว่าผม ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาก็คือทำเป็นนูนหลังเต่าไว้แล้ว ถ้าหากเอาดินเข้าไปไว้ในต้นอีกก็อาจจะทำให้พื้นดินตรงนั้นสูงไปนะฮะก็เลย เลือกที่จะเอาดินออกไว้รอบนอกนะครับ ขุดเป็นร่องนะฮะขุดเป็นร่อง พยายามอย่าให้ชิดต้นนะฮะชิดต้นมากเกินไปอาจจะโดนรากได้นะฮะเอาห่างๆต้นนิดนึงนะครับ หลังจากที่ขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใช้วัสดุเหลือใช้ของเราเนี่ยฮะ ช่วงนี้ช่วงพฤศจิกาเนี่ย ฟางก็จะหาง่ายนะฮะก็เป็นฤดูกาลที่เก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว ฟางก็ไม่ต้องซื้อหานะฮะไปหาเอาได้นะฮะตาม กลางนากลางไร่นะฮะกลางไร่กลางนาเป็นฟางที่ เขาสีข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาเลยนะครับ วาง รอบๆต้นให้หนานิดนึงนะฮะไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ไม่ต้องไปประหยัดนะครับ เพราะว่าเราได้มาฟรีๆนะครับ มา ไว้รอบต้นนะฮะเอาคลุมดินไว้นะฮะ ภาษาพวกก็คือวิธีนี้ก็คือใช้วิธีการคลุมดินนะครับการคลุมดินและการห่มดินนะครับ หลังจากที่เรา คลุมฟางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับรดน้ำให้ชุ่ม นะครับ โดยปกติถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เราจะอาจจะต้องใช้รดน้ำ วันทุกๆวันนะฮะอาจจะเป็นวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าใช้วิธีนี้ เราก็จะขยายเวลาการรดน้ำไปได้นะครับ ปกติอาจจะรดวันละครั้งนี่อาจจะใช้ เป็น อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับตรงนี้เราก็ จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับทำให้เรา ประหยัดเวลานะครับหลังจากที่รดน้ำเสร็จนะครับก็จัดระเบียบฟางนิดนึงนะฮะ เพื่อที่ ฟางจะได้คลุมพื้นที่รอบๆต้นได้อย่างมิดชิดนะครับสังเกตง่ายๆนะฮะร่องที่เราขุดน้ำที่เรารดก็ไม่ไหลไปไหนนะครับ เพราะว่ามันมีร่องอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทำร่องไว้น้ำก็จะไหลไปที่อื่นนะครับ จากนั้น ถ้าน้ำจะ <coughs> ซึมก็จะซึมลงใต้ต้น ต้นไม้ของเราก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ จะให้ดีก็คลุมสแลนไว้ด้วยนะครับ คลุมสแลนไว้นิดนึงเพื่อลดความร้อนนะครับ แต่ถ้าหากไม่มีสแลนก็ใช้วัสดุตามบ้านเราก็ได้นะครับอาจจะทำร้านนิดนึง ใช้ใบมะพร้าวนี่ก็ได้นะครับคลุม นะครับกันแสงแดดได้นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าจบนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ